ความทุกข์ของเทวดาและมนุษย์ตามธรรมชาติ
สำหรับความทุกข์ของเทวดาและมนุษย์ ที่มีอยู่ตามธรรมชาตินั้น มันเกิดมาจาก การที่เราเนี่ยเข้าไปยินดีและเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็อารมณ์ทางใจ ด้วยเหตุของการเพลินการพอใจนี่แหละ จะเป็นเหตุให้ ความทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้น เราพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เราพอใจในตาหูจมูกลิ้นกายใจ เรามีความเพลิดเพลินในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ แล้วเราก็มีความเพลิดเพลิน ในตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่เพราะว่า ตัวรูปเสียงกลิ่นรสหรือตาหูจมูกลิ้นกายใจนั้น เป็นของที่มีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดาเมื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เสื่อมสิ้นไปตามเหตุปัจจัยของมันแล้ว เราผู้ที่มีความพอใจและเพลินอยู่กับสิ่งเหล่านี้จึงมีความทุกข์เกิดขึ้น
ภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีรูปเป็นที่มายินดี ยินดีแล้วในรูป บันเทิงแล้วในรูป ย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความแปรปรวนจางคลายดับไปแห่งรูป ในกรณีแห่งเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ก็ตรัสอย่างเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย ส่วนตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งความเกิดความตั้งอยู่ไม่ได้ รสอร่อย โทษ และอุบาย เครื่องสลัดออกแห่งรูป ตามเป็นจริง ไม่มีรูปเป็นที่มายินดี ไม่ยินดีในรูป ไม่บันเทิงในรูป ยังคงอยู่เป็นสุข แม้เพราะความแปรปรวนจางคลายดับไปแห่งรูป ในกรณีแห่งเสียง กลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ ก็ตรัสอย่างเดียวกัน เป็นทุกข์เพราะติดอยู่ในอายตนะ ภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย มีรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ เป็นที่รื่นรมใจ ยินดีแล้วในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ บันเทิงด้วย รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ ภิกษุทั้งหลาย เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ย่อมอยู่เป็นทุกข์เพราะความเปลี่ยนแปลง เสื่อมสลาย และความดับไปของ รูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ